แต่กี้ขึ้นรถระยองจันทร์นะ แต่กูแลสระอีมันเป็นไม้หันอากาศ ระยองจีน กูนึกว่าระยองจันทร์ ขึ้นปรามเหยียดผมเกือกรุ่นนะเท่ง เกือก จะคอไอ้เหลา จะคอปรื้อกูเห็นยางรถยนต์ อันนี้ว่าจะคอควายอันติดดี อ๋อ จะคอติดดีเลยเหรอ เกือกรุ่นทีนี้เที่ยวไหนกูลัก โต้ก็กองพ่อบุญจิน อ๋อ พ่อบุญจินว่าพรือ สั่งช่วยฉันให้พาไปประหารชีวิต จันเจ้าเหรอ ปองทุยชงปนทุยอะ ปองทุยจวงตุมา เกือกุชุนา พาไปประหารชีวิต เปิดมีด พอดีไอ้ตัวบ้านรู้มาแต่น้อย มาถึงย่ำลูกเขยพ่อบุญจินควังก่อนเดียว พ่อบุญจินว่า อ้อ อ้อ ปล่อย ปล่อยก่อน จันเจ้าช่วยกู อ้อ ปล่อยอะ ปล่อยพ้น แกสั่งปล่อยลูกเขยแกนู่เหรอ ก็สั่งปล่อยลูกเขยประนู จันเจ้า จันเจ้าช่วยฉัน จันเจ้า แลหนังก็ไม่เป็นไอ้หนูนุ้ย แต่กันมึงแลเป็นกูถามแลว่าหนังเรื่องเปาบุญจิ้นคนแสดงกี่ชาติ ชาติเดียวแต่ใครพี่เท่งไอ้หนูนุ้ย ลูกแตงนี้แดงเหม็นพี่น้อง ก็ถ้าไม่แดงไหนกว่าป้า ให้ผมตายลาลับจากโลกนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดรับคอ ลูกแตงนี้แดงแน่นอน หนังบด หนังสาบาน หนังสาบาน หนังบด กูซื้อไปหน่วยนึง ให้เมียถือ เล่นปางแหกช่องเสก แดงแปรบเจอข้าวพริก เด้ไอ้หนูนุ้ยว่าแดง มันทำจริงแดงไอ้เนี่ยมันทำให้เล่นลงแล้ว แล้วจอยมันตกจอยเลยฉีดเม็ดตั้งหน่วยเลยเพื่อน แหมลูกแตงฉีดเข็มปี้ วันนี้ผมจะลาท่านอาจารย์ครับ เธอไปไหนอะลูก ผมจะเดินทางไปยังมหานครเทพสิงหน ฟ้าชายเดชศักดิ์กี่ไปเทพสิงหน พี่หนูนุ้ย พี่ศรีนวล พี่เท่งก็ไปด้วย เอา แล้วพอดีไปแล้ว คำทูลคำราชาศัพท์มันพูดเป็นเหนือโลก บายบายครับท่านอาจารย์ ผม ม.ส.ต. ครับ แล้วนายเท่งอะ ผม ป.4 ครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับท่านอาจารย์ ถึงจองดังเจี๊ยบจนขั้นได้อะ อ้าว เขียนเอาจริง เขียนเอาจริง เขียนจนขั้นได้คือว่า จนออกมาเป็นกอไก่ตัวเอียดๆ กันเหลา แหมโยเรียนเพื่อแกเคยดักขอครับ จักพ่อคอควายเนี่ยหนูนุ้ย ตั้งเล็กพอกินนมอยู่ เขียนจนน้องเขา บ่เรียนก็ออกยาวว่าควายแล้วกูว่าแบบนั้น ไอ้เท่งว่าเบลอตายนี่อยู่โรงเรียน โอ้โห แล้วพี่หนูนุ้ย ผมมากับผม ไอ้เท่งผมจ่อโยน เบลอที่คำว่าเท่ง ไปซื้อหมูผมวันก่อน ผมขายหมู คอหมูชั่งบนตาชั่ง ตีนหมูค้ำดินอยู่ใช่เขาเห็น ผมจ่อต่อคนเมีย แล้วใครขาย ผมขายครับ ตีนหมูค้ำดินอยู่ ไอ้เท่งใช่เห็น ผมใช่บอก เบลอแก่ตายจ่อจ้าเบลอปะ หมูแก่เท่าหัวได้ 16 โลครึ่ง ไอ้หนุ่ยก็จ่อกูตังมาเลย